โอเคผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ซิกนะผมก็คือ พี่เห็นหลายๆคนนะผมที่กำลังเล่น roleplay แล้วแบบ เล่นโง่ๆอ่ะแบบไม่ถูกแบบสุขอนามัยนะผมก็คือแบบเล่นแบบไม่ถูกวิธีของประเทศ roleplay นะผมก็คือแบบฟาร์มอย่างเดียวเลยก็มึงเป็นโรคเหี้ยอะไรนะก็ก็จักจะเป็นเหี้ยอะไรนะจะฟาร์มอย่างเดียวนะผมวันเนี้ยพี่ซิกก็เลยแบบสงสารนะเด็กน้อยตาดำๆไอ้เหี้ยก็คือแบบมันเล่นไม่เป็นไง roleplay เขาเล่นกันยังไง ก็คือพี่จะมาสอนเล่นนะผมว่าวิธีการเล่น roleplay ที่สุกเอ้ยสุกเอ้ยช่างมันนะผมนิดหน่อยปล่อยผ่านไม่เป็นไรนะผมก็คือแบบชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะผมก็คือแบบพี่จะมาสอนแบบเล่นแบบ วิธีที่แบบถูกต้องที่สุดในแบบโลกใบนี้นะผมตั้งแต่แบบพี่จะคิดค้นมาได้นะผม 2024 อ่ะไอ้เหี้ยก็คือแบบ 2024 พวกกูมาแรปโดแคปไอสัตว์เย็ดแม่มาแรปวงการพูดมัวนะผมไม่เป็นไรไม่ต้องคิด ก็คือแบบเข้าประเทศมาไม่ต้องแต่งตัวนะผมก็คือการแต่งตัวมาทำให้เราแบบเสียอารมณ์เสียเวลานะผมก็คือ Welcome to Lucky Neko Community โอ้ไม่ใช่ Neko เฉยๆนะผมก็คือแบบนัก Lucky มันคนละอย่างนะผมก็เนี่ยครับพอเราเข้ามาเสร็จเรากดกระเป๋านะผมนี่เลข2นะประเทศนี้ไม่ได้จ้างนะผมก็เราจะเลือกเปิดรถที่แรงที่สุดนะผมกาชานะผมดูนะมันให้เฮียอะไรมาบ้างเนี่ยมีแบบรถแรงนะมันไม่ให้อยู่แล้วมันล็อกไอ้เฮียมันล็อกเหมือนแบบ นั่นแหละเหมือนพนันนั่นแหละเฮียจะไปเปิดทำเฮียอะไรไม่เป็นไรเปิดไม่เป็นไรหรอก เนี่ยครับผมเราก็ลากกล่องซ่อมมาไว้ตรงที่แบบถนัดปุ่มเรานะผมก็คือพี่จะลากไว้เลข9เนี่ยครับผมการที่เรามาเล่นเราก็ต้องทักทายแบบผู้เล่นด้วยนะผม เหรอพ่องตายเหรอ เนี่ยครับการที่เราทักทายนะผมก็คือแบบการที่เราเป็นมิตรอ่ะดีที่สุดแล้วนะ ฮัลโหลครับพี่ครับ พี่ครับ
ครับพี่ครับผม
ก็คือพี่เล่น roleplay ผิดกฎนะเนี่ยพี่รู้ตัวไหมผมจะมาสอนเล่นวิธีถูกวิธีเล่นยังไง
ครับผม ครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยครับ
อันนี้นะก็คือผมจะดูจากหัวพี่แล้วพี่น่าจะชอบแบบ
ชอบสีเขียว
สมุนไพรใช่ไหมพี่ใช่ได้ถูกต้องพี่ถูกต้องเว้ยคุณสภาคุณแต่งตัวอะไรครับเนี่ยก็คือแบบแต่งตัวให้มิดชิดด้วยนะผมก็คือแบบเวลาผู้ชายมาเห็นเนี่ยเขาจะแบบมีอารมณ์ทางเพศได้นะผมคุณสภาครับได้ยินผมไหม
สี
ใช่ดีมากครับดีมากตบมือให้เขาหน่อย
แบบนี้มีชิดไหม
ตบมือให้เขาหน่อย
แบบนี้มีชิดไหม
อะไรนะครับ
แบบนี้มีชิดไหมครับ
แบบนี้ก็แบบกะหรี่อ่ะมิดชิดครับมิดชิดโอเค โอเคนะครับไว้เจอกันนะครับพี่
ครับ
เนี่ยครับการเล่นอันนี้คือแบบ step แรกนะผมเราอย่าเพิ่งเลื้อนนะผมถ้าเลื้อนเราจะโดนแบนเร็วๆนะครับไม่ใช่แบบเนี้ยฮัลโหลครับคุณผู้หญิงครับ คุณชอบทีมบราซิลเหรอครับ นะครับช่างโคตรพ่อโคตรแม่นะผมก็คือแบบมันไม่พูดกับเราเราก็ไม่ต้องพูดกับมันนะผมมันยิงยโสนะไอ้เฮียทั้งที่มันก็เป็นเด็กติดเกมมีควยแม่งเสียใจว่ะ ควย ยัดแม่ด้วยมันวิ่งเดี๋ยวกูชนแม่งให้ด้วยถ้าไม่มีอีสภาอยู่ตรงเนี้ยกูชนให้แล้ว โทษครับโทษครับจะมากดเงินครับ กูก็พูดไปงั้นแล้วกูไม่กดล็อกไอ้เหี้ยกดทำเหี้ยอะไรเสียเวลานะผมก็คือยังไงก็ต้องโดนแบนอยู่เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้โดนแบนดิพูดผิดก็คือเล่นแบบเนี้ยคือไม่ต้องหาเงินนะผมเลยพี่จะไปสอนวิธีหาเงินด้วยแต่ก่อนอื่นนะผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ReShade สวยๆหรือโปรแกรมช่วยเล่นนะผมที่ไม่โดนแบนจาก FiveM นะผมสามารถเข้าไปเลือกช็อปไปเลยนะผมของเว็บเสียไม่ได้ช็อปไปดูเลยนี่นะผมสำหรับเว็บเสียไม่ได้ช็อปนะผมตอนนี้กำลังลดราคาโปรโมชั่น 30% เลยนะผมก็คือแบบลดจุกๆเลยนะผมเดี๋ยวพี่จะพาดูนะผมว่ามีสินค้าอะไรบ้างผมก่อนอื่นก็เป็นจะสินค้าแนะนำนะผมดูดิไอ้เหี้ยคือแบบลดเยอะมากๆนะลดเป็นร้อยไอ้เหี้ย แบบลดแลกแจกแถมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรวมโปรแกรมนะผมเนี่ยแล้วก็กดคลิกมาเลยก็จะรอสักครู่นะผมประมาณนี้ นี่นะผมก็คือแบบซื้อ VIP ตรงนี้ก็ได้นะผมนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หมวดหมู่อันนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะพาดูนะเดี๋ยวรอมัน go back ก่อนนะโอเคไหมอันนี้ก็เป็น Settin EXE นะผมเนี่ยอันนี้แบบราคาคุ้มมากนะผมก็คือแบบของราคาแค่20 บาทประมาณแค่20 บาทนะผมรอมันโหลดแป๊บนึงนะผมพอดีแบบของมันเยอะแต่แบบโหลดไม่นานนะผมเนี่ยพอมาหน้านี้ก็รอมันแบบสัก 2-3 วินะผมหนีมาแล้วนี่นะผมก็คือแบบของคุ้มมากๆเลยนะผมไอ้เหี้ยดูดิเป็นร้อยอย่างนะผมร้านอื่นขายเป็นร้อยอ่ะร้านนี้ขายแค่20 บาทนะผมเนี่ยเยอะมากพี่เกียจเลื่อนนะพี่แบบเลื่อนได้หมดไง อันนี้ก็จะเป็นReShade นะผมที่แบบพี่ใช้นะผมว่ามีอะไรอุ้ยโดนแบนไอ้เหี้ย นี่นะผม ReShade นะประมาณเนี้ยประเทศที่กูเล่นก็โดนแบนแล้วผมเจอกันฝากด้วยนี่นะผมสลับเสียไปได้ช็อปตอนนี้ลดราคาแบบ 30% นะผมแบบซื้อกันเยอะๆนะเด็กๆเคไหมราคาแค่20 บาทเองนะผมเนี่ยตัดหน้านะตัดตำรวจชนแม่งเลยเฮียชนไม่ได้ โอเคนะผมพอเรามาถึงตอนนี้แล้วเราไม่ต้องสนใจอะไรมากนะผมเราไปที่สถานีตำรวจอย่างเดียวพอรถตอนเนี้ยรถเรามันช้านะผมเหมือนเต่าอ่ะไอ้เฮีย มึงเคยดูนิทานไหมล่ะกระต่ายกับเต่าอ่ะอะไรมันชนะยังไงก็ต้องเป็นเต่าเต่าหรือกระต่ายวะ เดี๋ยวพี่คิดก่อนนะ ถึงรถตำรวจมันจะเหมือนกระต่ายแต่รถอันนี้มันเหมือนเต่ายังไงกระต่ายก็ต้อง เต่ากระเต่าก็ต้องกระช่างแม่มันแล้วยังไงก็มีอะไรก็ขับไปเหอะไอ้เหี้ย ไปเลย ก็คือคลิปหน้าพี่จะพยายามตัดน้อยที่สุดนะก็คืออยากให้ทุกคนได้เข้าใจหลักสูตรนะผมว่าวิธีการเล่น roleplay มันเล่นกันยังไงนะผมเนี่ย ขั้นตอนแรกเลยนะเราขี่มาตรงนี้นะ ปกติตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลนะผมแต่จักกะแม่งไปอยู่ไหนนะผมโรงพยาบาลไม่เป็นไร นี่เราขี่มาตรงนี้ก็คือตรงนี้มันก็จะมีคนอยู่นะผมเราก็ทักทายไปหนึ่งรอบนะผม ฮัลโหลพี่ครับ พี่ครับ พี่ครับ หญิงยังไงพี่หญิงยังโอ้ยโทษครับโทษครับชนควายโทษมองไม่เห็น โอ้ยพี่ สมองผมเป็นไรอะพี่ อ๋อไฟลุกไฟลุกไฟลุกพี่ดับหน่อยดับหน่อยดับหน่อยพี่ ตาย กูตายเลย ไอ้เหี้ยควายแม่งควายกลั่นแกล้งนะครับประเทศเหี้ยนี่ลักกี้เนโกะอย่ามาหาเล่นนะผม